Creative Market เป็น Marketplace ที่หลาย ๆ คนต่างก็อยากจะสมัครเข้ามาเปิดร้าน ข้อดีของที่นี่คือการคัดบุคคลที่มีงานคุณภาพเข้ามาเปิดร้านขาย ทำให้งานที่เราเห็นอยู่ในหน้าเว็บนั้น สามารถบอกได้เลยว่ามีแต่ professional ทั้งนั้น ส่วนนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่สามารถดึงลูกค้าเข้ามาหาซื้องานได้มากขึ้น เพราะใครๆต่างก็อยากได้งานคุณภาพราคาไม่แรงกันทั้งนั้น ที่นี่เลยเป็นช่องทางที่ดีมากๆ ถ้าเราสามารถเปิดร้านขาย product ของเราได้ product หลักของเว็บนี้จะเน้นไปที่ digital design asset หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย กราฟิก เทมเพลต ธีมเว็บไซต์ ฟอนต์ และอื่นๆ อีกมากมาย สามารถลองเข้าไปลองชมกันได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเปิดร้านที่นี่ อันดับแรกให้เลือก Sign Up เพื่อสมัคร Account ให้เรียบร้อยก่อน เมื่อสมัครและล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เลือกเมนู Open a Shop ตรงมุมบนซ้ายของเว็บ และเมื่อเราเลือก Open a Shop ในหน้าเว็บแล้ว จะมีหน้าต่างสำหรับส่งคำขอเปิดร้านขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งคำถามหลักๆ นั้นจะมีอยู่ สาม ข้อคือ หนึ่ง. ให้ใส่ลิงก์สินค้า หรือร้านที่เราวางขายงานอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยขายงานประเภทนี้ที่ไหนมาก่อน ก็ให้ใส่คำว่า not selling anywhere right now ส่วนข้อที่ สอง ให้ใส่ลิงก์ portfolio ของเราลงไป โดยใน portfolio ของเราจะต้องเตรียมงานหรือโปรเจกต์แสดงไว้อย่างน้อย สิบ โปรเจกต์ขึ้นไป และสำหรับข้อที่ สาม เขาก็ถามหาเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเปิดร้านที่นี่ และเมื่อใส่คำตอบลงครบทุกช่องแล้วก็กด request invite ได้เลย ถ้าหากว่าไม่ผ่านเราจะได้รับอีเมลตอบกลับมาภายใน สอง วันคือเร็วมาก เราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูว่ามีจุดไหนบ้างที่บกพร่อง เราก็ปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วส่งคำขอเปิดร้านไปใหม่ แต่ถ้างานเราดีเหมาะสมกับที่ทางเว็บต้องการ เราก็จะได้รับอีเมลกลับมา หลังจากส่งคำขอไป เจ็ด วันแบบนี้ เราก็กด View Your Shop เพื่อเข้าดูร้านเราได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างต้อนรับเข้าสู่ร้าน และมีคำแนะนำต่างๆขึ้นมาให้ด้วย จากนั้นก็ให้กด Start Setting Up Your Shop ได้เลย สิ่งแรกที่สำคัญคือให้เราไปกรอก Tax Form ไว้ก่อนเลย โดยไปที่ชื่อ Account มุมบนขวา แล้วเลือก Payout จากนั้นให้คลิกเลือกลิงก์สีเขียว Payment and Tax Setup ก็จะเข้ามาสู่หน้า Tax Form ให้เรากรอก ส่วนนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไป เสร็จแล้วก็เลือก Next ถ้ามีหน้าต่างขึ้นมาว่า Address not verified ก็ให้กด Confirm and Continue ส่วนถัดมาให้เราเลือกว่าจะให้จ่ายเงินช่องทางไหน เบียร์มี Account PayPal ก็เลือก PayPal จากนั้นก็เลือกสกุลเงินที่เราจะรับแล้วก็อีเมล PayPal ของเรา จากนั้นติ๊กในช่องเพื่อยอมรับเงื่อนไขแล้วกด Next ส่วนนี้ให้เราเลือกตัวเลือกแรก ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น จากนั้นกด Complete Form ส่วนนี้ก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปพวกชื่อที่อยู่ ตรง Permanent Resident ให้กรอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ส่วน Mailing Address คือที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ถ้าข้อมูลเป็นที่อยู่เดียวกันทั้งหมดก็ให้ติ๊กช่อง Same as Contact Address และ Same as Permanent Resident แล้วกด Continue ส่วนนี้ให้เรากรอกช่องล่างเป็นเลขบัตรประชาชนของเรา เสร็จแล้วกด Continue ส่วนถัดมาให้เลือกเป็นประเทศไทย แล้วก็ติ๊กถูกทั้งสองช่อง จากนั้นกด Continue ก็จะเข้ามาหน้ายืนยันข้อมูล แล้วเมื่อเกิด Continue ก็จะเข้ามายังหน้าส่วนนี้ ก็ให้ติ๊กถูกทุกช่อง แล้วใส่ชื่อกับอีเมลลงไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กด Submit Form เท่านี้การกรอก Tax Form ก็เสร็จเรียบร้อย ซึ่งเราจะสามารถกดเบิกได้เมื่อมียอดมากกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปยัง Dashboard โดยเลือกที่ Account Dashboard ด้านล่างเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ Shop Owner Kit จะเป็นเทมเพลตสำหรับการวางขายสินค้า แล้วก็มีบทความแนะนำสำหรับการวางขายสินค้าด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดเราจะเพิ่มสินค้าใหม่ก็ให้เลือกที่ Upload a new product จากนั้นก็จะถูกโหลดเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ช่องแรกให้เราใส่ชื่อสินค้าของเราลงไป โดย format ที่ดีคือตัวอักษรตัวแรกทุกตัวจะต้องเป็นตัวใหญ่ ยกเว้นคำเชื่อมเช่น a an of for the เป็นต้น สำหรับราคาเราสามารถกำหนดได้เอง แต่แนะนำให้ตั้งตาม rate ของตลาด ไม่ตั้งต่ำเกินไปหรือสูงเกินไป ส่วนด้านล่างจะเป็นส่วนที่ใส่รายละเอียดสินค้าว่าเราขายอะไรมีไฟล์อะไรบ้าง อย่าลืมใส่คำว่า Mockup are not included เพื่อบอกว่าเราไม่ได้ขาย Mockup ขายเฉพาะ design เท่านั้น ส่วน format การทำตัวหนาตัวเอียงและเส้นคั่นใส่ได้ตาม format ด้านล่างเลยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาอัปโหลดไฟล์และภาพ preview ของเรากัน โดยเบียร์จะเปิดแอปไฟล์ขึ้นมาด้านบน ซึ่งเบียร์ก็ได้เตรียมไฟล์ตามที่สอนไว้ก่อนหน้านี้ โดยเบียร์จะลากไฟล์ zip ไปใส่ในช่อง Upload Product เมื่ออัปโหลดไฟล์เสร็จแล้ว ถัดมาก็จะมาอัปโหลดภาพ preview ซึ่งเบียร์ได้เตรียมไว้ทั้งหมด สี่ ภาพ ทุกภาพมีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซลเท่ากันหมด จากนั้นก็ลากรูปภาพลงตรงช่อง Upload Screenshot ได้เลย และเมื่ออัปโหลดภาพ Preview เสร็จแล้ว อย่าลืมเลือกหมวดหมู่ให้กับงานของเราด้วย โดยเลือกที่ Choose Category งานเบียร์เป็น Design Template เบียร์ก็จะเลือกที่ Template จากนั้นก็เลือกหมวดหมู่ย่อยอีกเป็น Business Card เราจะสังเกตเห็นว่า ราคาด้านขวามือจะถูกเปลี่ยนตามไปด้วย แล้วก็จะมีช่วงราคาแนะนำว่างานประเภทนี้ ควรจะมีราคาอยู่ในช่วง rate นี้นะ ส่วนถัดมาด้านขวาล่างเราสามารถใส่ค่าต่างๆได้ โดยตัวเลือก Compatible with คือไฟล์เราสามารถใช้กับโปรแกรมไหนได้บ้าง ส่วนด้านล่างก็ให้ใส่แท็กที่เกี่ยวข้องกับงานของเราให้เรียบร้อย เพื่อเป็นตัวช่วยให้ลูกค้าสามารถ search พบงานของเราได้ง่ายขึ้น ตรง Add Property ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับไฟล์เรา ถ้าไฟล์เรามีการจัด layer ให้เลือก layer ค่าความละเอียด ดี พี ไอ ของเบียร์เป็น สามร้อย Dimension คือขนาดไฟล์งานของเรา จะมีแค่หน่วยพิกเซลกับอินช์เท่านั้น แล้วก็ใส่ขนาดลงไปให้เรียบร้อย ถ้าเป็นงานปริ้นตรงนี้ไม่ต้องรวมค่า bleed นะคะ Dimension เราสามารถใส่ได้หลายค่าเลยค่ะ ถ้าไฟล์เราเป็นเวกเตอร์ก็ให้เลือกเวกเตอร์ลงไปด้วย และถ้าเกิดว่าต้องการลบค่าไหนออกก็ให้เลือกไอคอน X ด้านหลัง นี่ก็เป็นข้อมูลสำคัญคร่าวๆที่เราต้องเตรียมและใส่ลงไป เสร็จแล้วให้เลือก Save All Changes ที่ด้านบน เมื่อเรากด Close ด้านบนก็จะถูกโหลดเข้ามายังหน้าสินค้าของเรา แต่นี่เป็นแค่แบบร่างยังไม่ได้ลงขายจริง ให้เราเช็คดูข้อมูลให้เรียบร้อยว่ามีส่วนไหนต้องแก้ไขหรือเปล่า ถ้าเรากดเลือกที่ Preview the File ก็จะสามารถเช็คดูได้ว่าไฟล์ด้านในของเรามีอะไรบ้าง ถ้าหากเราต้องการแก้ไขหรือ Publish สินค้าเพื่อวางขายจริง ให้เลือก Edit ด้านบน เราก็แก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วให้เราเปลี่ยนตัวเลือกด้านบนเป็น Live จากนั้นก็กด Save All Changes ทีนี้สินค้าของเราก็จะถูกวางขายจริงบนหน้าช็อปแล้ว เราสามารถคลิกเลือก Update Follower เพื่อแจ้งให้คนติดตามทราบว่าเรามีสินค้าใหม่แล้วนะ ถัดมาให้เราเข้าไปที่ Setting ตรงส่วนช็อปนี้ช่องแรกให้เราใส่ชื่อช็อปของเรา ส่วนด้านล่างก็ใส่ข้อความเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าเราซึ่งจะเป็นข้อความที่จะไปแสดงในอีเมลของลูกค้า เสร็จแล้วก็เลือก Update Setting ถ้าหากใครอยากเรียนรู้หลักการสร้าง portfolio ให้ดูดีเป็น professional แบบนี้ เบียร์มีคอร์สใหม่จะสอนตั้งแต่พื้นฐานแนวคิดการสร้างโปรเจกต์ Brand Identity Design การสร้างงานแบบ professional เทคนิคและแนวทางในการสอบขอเปิดร้านบน Creative Market และคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ไม่มีสอนที่ไหน เปิดรับครั้งเดียว รอบเดียว รุ่นเดียวจบ ไม่เปิดเพิ่ม และจำกัดเพียง หนึ่งร้อย คนเท่านั้น สามารถติดตามข่าวสารการเปิดรับสมัครที่ Facebook Fanpage BIRUOH นะคะ